เป็น
มหาดวงเศรษฐีครับ
มหาดวงเศรษฐีที่ท่านบอกให้เห็นเป็นตะคีพยานได้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็ได้บ่ต้องเป็นห่วงพยานแนวที่อาตมาปลงใจดีอะ
อ่า
ยังพิเศษ
จวด
ครับต่อเลยเพราะว่าผม
ยังพิเศษบ่
ตัวนี้
พิเศษของเจ้าบอกมันว่า
ทำลายบล็อกต่อหน้าหลวงปู่นะครับต่อหน้าองค์หลวงปู่ แสดงมาโชว์ก่อน โชว์ก่อนครับนะ จะเป็นบล็อกบล็อกหน้านะครับบล็อกหน้าผมทำลายแล้วนะครับ สามารถนำมากดมาปั๊มได้อีกนะครับทำลายบล็อกเสร็จเรียบร้อยครับ ครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับทำลายเรียบร้อยไม่สามารถนำมาปั๊มเพิ่มได้อีกนะครับ
นุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิ